คะกว่าจะถึงบ้านเนี่ย ในแต่ละครั้งอ่ะจะเจอเห็ด ดูดู อยู่ตรงนั้นยังมีเห็ดเลย เมื่อกี้มองมองเห็น โอ้โห โอ้ สวยจัง โอ้ยแต่นี่คือ Poison Ivy นะคะ โอ้โห ลืมแหงนมอง นู่นน่ะ ในข้าง อู้ย จะให้ดูข้างๆค่ะ นู่นน่ะ โอ้ยเห็ด ดูสิ ถ้าจะเก็บจริงๆเก็บได้นะนั่นนะคะ ที่เห็นดำๆนั้นน่ะคือเปลือกไม้ เปลือกไม้ที่ผุ หล่นลงแล้วล้างออกได้ล้างออกค่ะ โอ้โห เนี่ย นั่นน่ะ โอ้ย เยอะอะไรแบบนี้ เยอะจริงๆจะไม่ตัดให้ดูนะคะเพราะว่า กินไม่ทัน ตัดไปก็ ไม่ได้กิน กินไม่ทัน พาชมเท่านั้น ค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ ไหนๆลองดูต้นนี้สิ อุ้ยดู Poison Ivy มีดอกมีมีลูกด้วย ไม่มีค่ะต้นนี้ไม่มี โอ้โห ดูสิ เมื่อกี้ไม่ได้มองเห็น ไม่ได้มองเห็นข้างบนเห็นแต่ ข้างล่าง จบคลิปจริงๆไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ